เจ้าของวันเกิดในค่ำคืนวันนี้นางร้ายไทยแลนด์แดนโคราชขวัญใจลูกอ่างทอง
ถ้าขวัญใจยังจนขาดคนของใจ ท่านี่แหละนางร้าย บาทหลวง เอาใจไปลูกแล้ว ขวัญใจยังจนขาดคนของใจนี่แหละนางร้ายบาทหลวง ไม่อวยไม่เขินถือคน ขอบคุณและผู้ชมช่วยแชร์ถ้าหากแม่ลืมควันลงคงไม่มีนางกองจุกรูมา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 นะถูแล้วแม่จะร้องโอ้โหแอะ ได้แบบน่ารักหนูรับรองค่ะได้แบบน่ารักหนูรับรองค่ะนี่แหละลูกอ่างทองของแท้ ของแท้ สวัสดีค่ะ เฮ้ย
ขอบคุณวันนี้นะครับน้องขวัญใจลูกอ่างทองสูงปากเป็นเจ้ายี่หวา
เอาไปแค่นี้ก่อนนะแม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะ โอ้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต รับของขวัญและกำลังใจจากแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณกำลังใจนะครับวันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกๆสถานที่ที่มอบให้กับ น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ โอ้โหช่วยกันรับหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับที่มอบให้กับน้องขวัญใจนะครับก็ ขอบคุณความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลนะครับจาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับของศิลปินทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของ นางเอกน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็พระเอกรุ่งฟ้าบารมีพระเอกสดาบารมีแล้วก็ศิลปินในทีมงานบ้านบารมีครับขอบคุณที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ
ขอบคุณที่มอบความอบอุ่นให้กับ น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดของเธอ ทุกความรักความเมตตาทุกๆช่องทาง ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปครับ พวกเราจะช่วยกันทนุถนอมน้องขวัญใจ และก็หลานยี่หวานะครับ รวมแรงร่วมใจอะไรก็ดี ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณที่มาทำให้ภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีของน้องขวัญใจและทีมงานบ้านบารมีทุกคน เดี๋ยวรับชมผลงานการแสดงกันต่อนะครับ
พอแล้ว
น้องขวัญครับ ด้านขวามือด้วยครับรับรางวัลจากศิลปินนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่นะคะน้องๆด้วยนะคะ ยิงทองยิงแต่ร้องไห้เก่ง
เอ้า
กูก็ร้องไห้เก่ง
นี่วันนี้เป็นวันที่ ทุกคนมอบความสุขให้กับ น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณหลายๆสถานที่นะครับ รับรางวัลจากพี่หมวยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
นี่คือพลังรักจากทุกๆท่าน ที่มอบให้น้องขวัญใจลูกอ่างทองนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมและก็ศิลปิน ที่รักในตัว ของน้องขวัญนะครับวันนี้ก็ร่วม แสดงความดีใจด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ยมึงก็สนุกกูก็ร้องไห้นะ
เอา
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณ แม่ที่ เป็นแบบอย่างของความเข้มแข็ง ขอบคุณแสงแรกนะคะของบ้านเพจวิเชียรด้วยที่ทำให้มีพี่แม่ๆได้รู้จักขวัญขนาดนี้ สำคัญที่สุดนะ ขอบคุณนะทีมงาน บ้านบารมีทุกคน ขอบคุณพ่อนะ ขอบคุณแม่ไหม ขอบคุณ พี่แนท ขอบคุณหนูด้วยที่ มองเห็น อะไรบางอย่างในตัวขวัญแล้วก็ให้ขวัญได้มายืนอยู่ที่จุดๆนี้ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ โอ้กางเกงแดงด้วย
โอ้โหนี่ครับ
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
หัวหน้าคณะผู้กำกับคนเก่งนะครับมอบรางวัลน้ำใจ มอบกำลังใจให้กับน้องสาวนะครับ
ขอบคุณค่ะ อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะร้องไห้แล้วลืมหมดเลย ขอบคุณนะคะทับหน้าบ้านนุ่นเนตรนะคะขอบคุณความรักนะจากพี่ๆนะแก๊งระแวงนะด้อมบ้านลมนะคะ โปรเจกต์วันเกิดของขวัญใจปีนี้เป็นครั้งแรกที่ ชื่นใจมากๆแล้วก็หวังว่า สายตาแบบนี้ความรักแบบนี้จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆขอบคุณที่ ไม่รังเกียจขวัญแล้วก็ ไม่รังเกียจยี่หวาด้วย จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของความเป็นศิลปินหรือว่าหน้าที่ของความเป็นแม่ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้นานๆนะคะ
ส่งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับ
พอเข้าเรื่อง ตัวเองมีชื่อว่ายี่หวา
วันนี้ยี่หวามาในฉากเศร้านะครับ
เฮ้ย กุ้มใจสุดๆเลย มีพระคู่บ้านกับเขาอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามัสวิน ดูสิดูมันหมายกันมาตั้งนานแล้วป่านนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานวันนี้เป็นไงเป็นกันไปกราบทูลถามเสด็จพ่อเรื่องงานแต่งงานก่อนจะดีกว่าโอ้โห ค่ะ ค่ะ ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันพาท่านหน้าเวทีให้โยกย้ายยั่วเย้ายวนยีชื่อเสียงพอมีลำโรงราชสีมาเป็นนางองค์นาโรงลิเกหวังให้ท่านได้เฮจะได้มีเสียงฮาไอโยกย้ายสายเอวไปมาฝากชื่อแม่จ๋าน้องก็ชื่อว่าขวัญใจ ขวัญใจไปแล้วแม่จ๋าช่วยเมตตาในอีสาวขวัญใจ ไม่แค่ตอแลเกินใครชีวิตนางร้ายอะไรได้ยิ่งดีอ่ะไม่แค่ลูกเขาหัวใครอ่ะถ้าหากถูกใจจะพาไปคุกคี ถ้าบทบาทการแสดงเล่นดีปรบมือสักที ขอบคุณท่านที่ ศรัทธา โอ้ ตอนแล้วไปละ
เอากรี๊ดดังๆเลย ย้อนกล่าวถึงนะพระราช